ทำไมหนองมนถึงข้าวหลามใหญ่
หนองมนเป็นที่ที่มีข้าวหลาม
อืม
เมื่อกี้มัน save อัตโนมัติใช่ปะ
มีข้าวหลามเยอะหนองมนหนองมนข้าวหลามบ้องใหญ่ๆหนองมนข้าวหลามใหญ่
โอเคมีเหตุผลแล้วทำไมหนองในข้าวหลามถึง
เขาจะดูมันทำไมน้องในข้าวหลามเล็ก
อ่ะ
โอเคโอเค
ต่อไปมาเล่นคำพังเพยดีกว่าทุกคนรู้จักคำพังเพยไหม
รู้เอ้ยสนิทกัน
ไม่ใช่ไอ้พังไม่ใช่เพยคำพังเพยสำนวนไทย เหรอ
อะไรนะ อะไรวะ
สี่สอง
ขี่ช้าง
เออขี่ช้าง
จับให้แน่น
ขี่ช้างจับตั๊กแตน วัวหาย
จับให้แน่น
หมาอีกคนละวัวหายล้อมคอก น้ำขึ้น
รับถุงยังชีพ
ไม่ใช่น้ำขึ้นให้รีบตามต่อไปเห็นช้างที่
ให้รีบตัด
ไม่ใช่ เห็นช้างที่อยากที่ตามช้าง อ่ะอีกรอบเข้าเมืองตาหลิว
ต้องหลิวเต๋อหัว
เข้าเมืองตาหลิวอย่าหลิวตาตามไอ้ต้องหลิวตาตาม ตามน้ำพริก
เผ็ดชิบหาย
ตามน้ำพริกละลายแม่น้ำ มึงไม่พาย
สบายสิอีสัตว์
โอ้โหย สุดท้ายแล้ว
มึงแก้ด้วยดิ
เอ้ย
เออ
มึงไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำสุดท้าย น้ำ
ความร้อนปลาเป็น
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็น
ตกชื่น โอเคแล้วแล้วก็
จะปิดไงวะ
แล้วจะปิดยังไงให้สวยๆวะ
แล้ว ปรบมือมือมือโอเคนะ แล้วก็พูดหน่อย
ปอมาปิด
โอเคครับพ่อ ขอเชิญการแสดง
ทำได้แค่นี้
ชุดที่สองครับ
เหี้ย